ผลการซ่อมนะครับ เดี๋ยวดูนะครับ ผมจะหมุนไส้ออกมาให้นะครับ ไส้ออกมาแล้วครับ เดี๋ยวลองหมุนเก็บนะครับ หมายเลขเดิมนะครับ เดี๋ยวดู ศูนย์หนึ่งหนึ่งเจ็ดสามทับหนึ่งสี่หกศูนย์นะครับ เดิม ขัดเงาด้ามให้ด้วยนะครับ เดี๋ยวจะทดสอบเขียนให้ดูนะครับ ไส้ไม่ผุมีผุเข้าไปนะครับ ดูนะครับ เดี๋ยวดูนะครับ ผมหมุนออก ไส้ต้องไม่มีผุไปนะครับ ถ้าผุไปใช้ไม่ได้ ด้ามน้ำหนักค่อนข้างมากนะครับ ส่วนอื่นก็ขัดเงาให้นะครับ ด้ามก็ขัดเงาให้